ต้องดื่มตลอดเวลาแล้วเป้ยจะบอกว่ามีช่วงหนึ่งที่เป้ย test เนี่ยคุณหน่อยบอกพี่เป้ยพี่เป้ยพี่เป้ยลองสัก2 ซองต่อวันปรากฏว่าไม่ถึง2 อาทิตย์น้ำหนักเป้ยลงไป2 กิโลครึ่ง
ว้า
เฮ้ย
ตายแล้วนี่นอกจากจะเปลี่ยนกางเกงนอกแล้วนะแม่กางเกงในก็ต้องเปลี่ยน
ใช่เพราะว่ายางมันเสียข้างในเนาะ
ยังเปลี่ยน
ไม่ แล้วเราก็กล้าแล้วก็เซ็กซี่มากขึ้นด้วยตอนที่แบบเห็นในคลิปแบบเวลาแบบจะโยกจะซ้ายขวาเออเนาะ
เราก็นั่งอยู่นะเนาะ ก็บอกคุณหน่อยคุณหน่อยช่วยรับผิดชอบชีวิตเป้ยด้วยนะกางเกงเป้ยแบบว่าหลวมหมดแล้ว
อ๋อพอได้ผลปั๊บเป้ยก็เลยปิ๊งแล้วก็เลยยอมรับมาเป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่พรีเซนเตอร์ค่ะโปรเจกต์นี้เราทำด้วยกันค่ะพี่
เราทำด้วยกันเป้ยไม่อยากเป็นพรีเซนเตอร์เป้ยจะทำด้วย
ค่ะ ค่ะขอโทษนะคะขอโทษค่ะค่ะขอโทษทุกอย่างเลยที่เข้าใจผิดไปหมดเลยนะคะ อะไรว่า
ก็คือทำร่วมกันเลย
ป้า ก็ไม่รู้อ่ะ
ก็ของดีๆอย่างนี้จะมาเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเดียวไม่ได้เราต้องด้วย
ไม่ได้ ต้องเป็นเจ้าของร่วม
ลดลงจริงๆคือหน่อย่ไปเที่ยวมาใช่ไหมแล้วหน่อยก็ติดมากกาแฟเอสชัวตัวนี้นะคะ
ใช
จ้ะ
เดือนเดียวเนี่ยลงไป4 กิโล
โหแม่
เพราะว่าไปเที่ยวมาน้ำหนักขึ้นเยอะมาก
อ๋อนี่คือวิธี
คือจริงๆแล้วพี่อ้นก็รู้ว่ากาแฟ Pananchita ขายดีมากๆอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งพวกเราเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเรายืนหนึ่งมากๆเลยกับกาแฟแต่ตัวเนี้ย ประสิทธิภาพน่าจะประมาณเพิ่มขึ้นอีกประมาณ โอ้โหไม่ใช่เท่าตัวค่ะประมาณสัก 3-4 เท่าตัว
อ๋อทวีขึ้นไป
โอ้
มาก
วีขึ้นไปอีก
ต้องวันละประมาณกี่ซองคะพี่หน่อย
ซองเดียวก็เอาอยู่แล้ว
จริงๆซองเดียวก็เอาอยู่แล้วอะอย่างเป้ยทานตอนเช้านะคะอย่างที่บอกไปในคลิปไปถ้าเป้ยทานตอนเช้าเนี่ยเป้ยอยู่ยาวได้ถึงประมาณบ่ายหนึ่งบ่ายสองเลยนะเอาจริงนะ
อ๋อ้
โอ
โดยไม่วอลแวร์ปกติเป้ยจะเป็นคนวอลแวร์โมโหหิวมาก
เออ
กลายเป็นคนแบบไม่โมโหหิวแบบอะไรก็ได้ชิลแบบไม่ได้นึกถึงเรื่องกินเลย
ก็คือคุมหิวด้วย
คุมหิวเก่งมากค่ะอย่างหน่อยตื่น
เออ
นางมีโปรตีน
เที่ยงอย่างเงี้ย
จากถั่วเหลืองไงพี่นางก็เลยคุมหิว
เออ เนาะ
คุมหิวนี่แบบว่าเห็นได้ชัดเจนค่ะเพราะว่าพอเราทานเข้าไปแล้วประมาณต่ำๆเลยเนี่ย7 ถึง 8 ชั่วโมงอันเนี้ยอยู่หมัดเลย
อยู่ท้องเลย
อยู่เลย
ก็คือเราสมมติเราดื่มตอนเช้าบ่ายเราค่อยไปซัดข้าวผัดโบราณ
ได้หมด
แต่จากปกติที่กินจานครึ่งใช่ไหม
อืม อืม